สวัสดีครับ ชื่อต้น ศาสตรามังกรอัศวกุล ปัจจุบันได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการ K-Expert ซึ่งเป็นโครงการที่จะพัฒนาความสามารถของพนักงานและช่องทางต่างๆ ในการให้คำปรึกษาและวางแผนการเงินให้กับลูกค้า ในอนาคตธนาคารหลาย ๆ ธนาคารนะครับ รวมถึงกสิกรไทยด้วยเนี่ยต้องเปลี่ยนรูปแบบในการให้บริการ ที่เน้นการให้คำปรึกษาทางการเงินให้กับลูกค้ามาก การทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยจะถูกทดแทนด้วยช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ การที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งและได้รับมอบหมายให้มาดูแลโครงการนี้ ถือเป็นความท้าทาย และในขณะเดียวกันเป็นความภูมิใจอย่างยิ่ง ที่เราได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญนี้ ที่ผ่านมากว่าจะถึงจุดนี้เนี่ย ธนาคารก็มอบหมายภารกิจที่หลากหลายให้เราดูแลมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคล การพัฒนาช่องทางการบริการและการขายต่างๆ จนมาถึงจุดนี้ ที่ผ่านมาในสายอาชีพของเรา เราเลยรู้สึกภูมิใจและก็รู้สึกได้เติบโตจากงานที่ท้าทาย และได้เรียนรู้ร่วมไปกับธนาคาร โอกาสนี้อยากเชิญชวนน้องๆ ที่อยากริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ รวมถึงชอบความท้าทาย มาร่วมงานกับธนาคารกสิกรไทย เพื่อที่จะได้เรียนรู้ เติบโต และประสบความสำเร็จไปด้วยกัน